สวัสดีค่ะโกโก้เองนะคะ วันนี้โกโก้จะมาเปิดถุง Muji Lucky Bag 2016 กันค่ะ มันเป็นธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่นเขานะคะ ที่เวลาถึงช่วง Christmas ช่วงปีใหม่เนี่ย ร้านค้าเขาก็จะจัด lucky bag ให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อนะคะ โดยที่ตามชื่อเลยก็คือ Lucky ก็คือแล้วแต่ดวงนะคะ ถ้าใครดวงดีก็ได้มูลค่าของในถุงเยอะหน่อย ถ้าเกิดใคร lucky น้อยหน่อยก็ได้มูลค่าของในถุงน้อยลงมานิดนึงนะคะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คือว่าของในถุงเนี่ยมันก็จะมีมูลค่ามากกว่าที่ลูกค้าจ่ายไปนะคะ เหมือนกับเป็นการแจกของขวัญสมนาคุณให้ลูกค้าตอนสิ้นปีนี้เองนะคะโกโก้ก็ได้ไปซื้อ Muji Lucky Bag มานะคะ 2016 ก็ราคา 2,016 บาทนะคะ ถ้าที่ร้านเขาเนี่ยเขาจะวางเป็นถุงเขียวๆแดงๆแบบนี้นะคะ ให้เลือกมันจะมีทั้งหมด 6 แบบ ซึ่งเราจะไม่รู้ข้างในเป็นอะไรนะคะโกโก้ก็เลือกมาแบบนึง ซึ่งพอบอกว่าเอามาถุงนึงเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นถุงใหญ่แบบนี้เลย เพราะว่าถุงเล็กๆ เขียวแดงนี่มันใส่ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในถุงนี้มีอะไรบ้าง อันแรกนะคะเป็น หมอนรูปถั่ว นิ่มดีอ่ะ อันนี้ก็ราคา 395 บาทนะคะ Urethane Foam Cushion โอ้ยนอนแบบมันจะแบบ ของมูจิเขาจะเน้นแบบคุณภาพ มันจะไม่มีชื่อแบรนด์ติดอยู่ตามสินค้านะคะ โอเค อีกอันนึงเป็นร่มมูจิค่ะ เป็นร่มลายแบบว่าลายสก๊อตลายทางๆแบบนี้เนาะ สีขาวดำ เปิดแป๊กมาอย่างนี้ แล้วก็ ข้างใน เป็นร่มแบบนี้ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ราคา 990 บาทนะคะ เวลาใช้เสร็จแล้วก็พับเก็บ ซึ่งซองนี้เขาออกแบบมาแบบว่าจะพับเป็นแบบแนวยาวก็ได้ หรือพับเป็นแบบแนวสั้นก็ได้เนาะ ออกแบบน่ารักดี อีกอันนึงอันสุดท้ายหมดถุงแล้วนะคะ ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะ Makeup Box Size M นะคะ อันนี้ราคา 795 บาท แต่ข้างในกระเป๋ามันอัดแน่นเลยนะ มันไม่ได้เป็นกระเป๋าเปล่านะ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกระเป๋ากันนะคะ เปิดมาด้านบนกระเป๋าเขาก็จะเป็นที่ใส่แปรงแต่งหน้านะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับพลาสติกไว้สำหรับการไม่ให้เครื่องสำอางเปิดกระเป๋านะคะ แล้วก็มีของข้างในอีกนะคะ มีสำลีมูจิ 115 บาท มี cushion cover นะคะ 295 บาท ก็เป็นปลอกหมอนสำหรับเจ้าตัวหมอนลูกถั่วนี้เองนะคะ แล้วก็มีกระดาษโน้ต notepad 1 อัน 95 บาท มูจิเขาแบบพวกกระดาษโน้ต พวกสมุดโน้ตอะไรเงี้ยเขาน่ารักดีนะ แล้วก็มีปากกาสีนะคะ 1 ชุด เป็นปากกาสีแท่งเล็กๆ 10 แท่งนะคะ 150 บาท แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นกระดาษกาวนะคะ 1 ชิ้นเป็นลายแบบ Snowflake Christmas เนาะ135 บาท แล้วก็มี เทปกาวเป็นลายๆอย่างนี้นะคะ 1 ชิ้น 150 บาท มีกระดาษทิชชู่ขนาด 25 คูณ 25 เซนติเมตรนะคะ Paper Napkin 150 บาท แล้วก็มีสมุดโน้ตเล่มใหญ่ อีกเล่มหนึ่งนะคะ 125 บาท แล้วก็มีปากกา เป็นปากกาไฮไลท์นะคะ 3 สี สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีชมพู แท่งละ 65 บาท แล้วก็ด้านล่างกระเป๋านะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนกับที่ไว้สำหรับติดแป๊กไว้สำหรับล็อกฝาอย่างเงี้ย เวลาเรากางกระเป๋าไม่ให้ฝามันพับลงมานะคะ ก็ติดอย่างนี้เราไว้แต่งหน้าได้ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ โดยรวมของ Lucky Bag ที่โกโก้ซื้อมา 2,016 บาทเนี่ย มีมูลค่าของข้างในก็เยอะเหมือนกันนะ ในถุงที่โกโก้ได้มาในประมาณ 3,500 บาทนะคะ โกโก้ก็เป็นคนที่ชอบมูจิอยู่แล้วนะคะ วิดีโอนี้โกโก้ซื้อของมาเองนะ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ก็เห็นอยู่ว่า มีกล่องอะคริลิก มี aroma diffuser นะคะ ก็ชอบมูจิอยู่แล้ว ก็คิดว่าก็คุ้มอะแต่มันข้อเสียคือมันเลือกไม่ได้นะ ก็ 2,016 บาทก็ไปเสี่ยงเอาละกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็เอามาแชร์ให้ดูว่าโกโก้ได้มาอันนี้นะ ซึ่งก็พอใจเพราะว่าโกโก้ชอบเป็นพวกกระเป๋า makeup เป็นพวกร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ชมมาจนจบค่ะ คุณผู้ชมล่ะคะ เวลาไปมูจิชอบซื้ออะไรบ้าง มีอะไรในมูจิที่เป็นที่โปรดปรานชอบอยากจะแนะนำอยากให้โกโก้ไปลองบ้างนะคะ หรืออยากจะให้โกโก้ลองซื้อมารีวิวก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ชมมาจนจบนะคะ แล้วก็มาติดตามโกโก้ได้อีกช่องทางหนึ่งที่ facebook.com/techyladygogo ค่ะ วันนี้โกโก้ไปก่อน พบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ